บัดดี้ไฟท์นิวไดรฟ์
ไล่ครับ เวทมนต์ครับ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge ครับคำพยากรณ์แห่งมิตรภาพครับผมเอ่อหงาย buddy counter ฮะหนึ่งใบ แล้วก็จากนั้นครับเปิดห้าครับผม ดูการ์ดที่มีคำว่า buddy gift นะครับ ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ
ได้ครับ
ห้าใบครับ
โห
ขอคอย โอเคครับ
โอ้
มี นี่ครับผม
หอคอยสองใบ เย่เห็นแล้วอุ่นใจเลย
ผมเอาขอคอยได้ขึ้นมาแล้วกัน
ครับ
หยิบขึ้นมือนั่นเองครับผมแล้วนี้ลงหลุมครับ ได้พอดีเลยครับ buddy กัปตันแอนเซอร์ครับ สุดเท่ของเรา
ดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็ call ครับ กัปตันแอนเซอร์ครับ แล้วก็ buddy ครับ เลือกเป็น buddy gift ครับผม
โอ้กัปตันแอนเซอร์
ใช่ครับ call ลงข้างฮะชึบ
สวัสดีครับกัปตัน
สวัสดีครับ เดี๋ยวกัปตันจะพาเที่ยวนะครับผม จากนั้นครับใช้ฮะเทคครับผม จ่ายหนึ่ง gauge answer question
โอ้ มาแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเลยฮะ
ผมเอาเวทมนต์ครับ
ได้เลยครับ อ่ะมอนสองใบฮะ
อ้าว ไม่เป็นไรครับ ผมแค่นี้ยังไม่มีอะไรนะครับ
พี่อยากโม่ผมไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับ ก็เป็น Tech Act นะครับผม แต่ว่ามีกระบวนท่าอยู่ครับ นั่นก็คือไล่ครับ Hyper Energy ครับ
Hyper Energy
ใช่ครับสองสามสี่
โอ้ชาร์จเยอะมากครับ แต่ได้เลย
ใช่ครับ เราก็ยังไม่หมดหรอกครับ ไล่ครับ นินตันดิ้งดองครับผม
ครับผม
ชาร์จหนึ่งครับ มี buddy ชาร์จอีกหนึ่งครับ ต้องเป็น buddy monster นะฮะ แล้วก็ถ้า
ได้ฮะ
gift หงายนะครับฮิวหนึ่งนั่นเอง
โอ้
เป็นสิบเอ็ดครับ จากนั้นครับ แปลงร่างฮะ transform ครับ จ่ายสอง gauge ครับ
เท่ครับ
แล้วก็หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ act ครับ answer question นะครับผม และตัวนี้นะครับไม่ติดชื่อ skill name นั่นเองนะครับผม ก็คือไม่มีนะฮะ สามารถกดได้อีกที ถือว่าเป็นใบใหม่ กด act ครับ
ครับ
เวทมนต์
เออหนึ่งโอ้หนูสองใบละ
โอเคครับ ผมมี double แต่ turn แรกผมตีได้ครั้งเดียว
ใช่ครับ ครั้งเดียวผมก็เจ็บแล้ว
ครับ ครับแต่ในเกมครับ
โอ้โห
ได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ
โอ้ ผมโดนศูนย์ร้อย
ต่อจากการเอาจริงอ่าโจการ์ดสองใบครับ ถ้าเลือดหกนะฮะสองใบ
ได้ครับ เจอสอง
โอ้โอเคครับเทครับ กัปตันแอนเซอร์ครับหนึ่ง gauge เวทมนต์
หนึ่ง
ไม่ติดเลยเหรอ
เอ
โอ
อ แครอทเออ
้ติดด้วย
แครอท
จากนั้นครับ call ครับ ทวีปแห่งการประจนภัยกันเวลครับผม call cost จ่ายสอง gauge ระเบิดไซส์ทิ้งเลยครับตูม
โอ้ ตี double double
แล้วก็มีความสามารถครับผม หากเราสวมใส่ item อยู่ การนี้จะไม่ถูกทำลายโดยความสามารถของ monster คู่แข่งนั่นเอง
ได้ครับ
Battle Phase ครับ
มือกี่ใบครับ
หมด หมดตัวหมดใจสามใบครับ
มือสามใบ ไม่มูครับ
ไม่ move เลื่อนเหลือ
เลือดเก้าครับ
เป็นไปไม่ได้ <laughs> วัดปีไม่ได้ งั้นโจมตีครับ ผ่าน ดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube Kidzncardz Channel